ผมมาสรุปให้ดูว่า ตอนนี้เนี่ย สถานการณ์ของ ไทยลีกเป็นยังไงนะครับไปเริ่มกันที่ ตารางคะแนนก่อนเลยนะครับตารางคะแนนเนี่ยตอนนี้ บุรีรัมย์ก็แน่นอนครับเป็นแชมป์ ไทยลีกไปแล้วนะครับ BU ขออภัย BG นะครับก็เหลือจะเล่นนัดสุดท้ายก็ ยังไงก็ที่2แน่นอนนะครับที่3เนี่ยทรูแบงคอกแน่นอนแล้วนะครับค่อนข้างแน่นอนแล้วด้วยนะครับเพราะทีมอื่นไม่ทันแล้วส่วนที่4เนี่ยลุ้นกันหลายทีมนะครับมีเมืองทองชลบุรีหนองบัวเชียงรายนะครับท่าเรือไม่ได้ลุ้นแล้วนะครับท่าเรือชนะนัดนี้แล้วชนะนัดหน้าก็จะมีแค่43คะแนนนะไม่ได้ลุ้นแล้ว ยืนหนึ่งเลยตอนนี้ที่ได้มีลุ้นที่4มากที่สุดก็คือเมืองทองนะครับ46คะแนน พวกเขาเล่นให้ชนะคู่แข่งนัดสุดท้ายก็จบที่4แน่นอนส่วนทีมอื่นๆที่ตามมาเนี่ยชลบุรีหนองบัวเชียงรายเนี่ยพวกนี้มี44แต้มเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องนอกจากเล่นให้ตัวเองชนะแล้วอ่ะยังจะต้องแช่งทีมในโซนเดียวกันด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเมืองทองที่จะเจอกับประจวบชลบุรีจะเจอกับ BG หนองบัวนี่ผมจำไม่ได้เจออะไรแต่ว่าเชียงรายเจอกับ สมุทรปราการนะครับหนองบัวจะเจอโคราชเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับ การเจอกันแบบนี้มันก็ดีตรงที่ไม่ได้เจอตัดกันเองนะครับแล้วก็ไปลุ้นแช่งเอาหลังจากจบ90นาทีที่4ก็ยังมีความหมายสำหรับบางทีมนะครับที่จะมีลุ้นในบอลถ้วยเอเชีย รอบเพย์ออฟถึงแม้ว่า จะได้แค่เพย์ออฟก็ตามก็คือต้องไปแช่งต้องไปเชียร์ไม่ใช่แช่งก็คือต้องไปเชียร์บุรีรัมย์ใน FA ครับให้ได้ดับเบิลแชมป์ปีนี้ให้ได้แชมป์ FA ด้วยก็จะได้โควต้าตกมาถึงที่4นะครับก็เป็น2+2ก็เชียงรายหนองบัวชลบุรีเมืองทองนะครับรุ่นที่4กันนะส่วนท่าเรือนะครับไม่ทรงไม่สุดจบอันดับประมาณนี้แหละนะครับ 8 9เนี่ยแหละไม่เกินนี้นะฮะก็ดีที่สุดคือ8แย่ที่สุดน่าจะเป็น10นะครับได้แค่ที่10ถึงที่10นะ แล้วก็ทีมที่รอดตกชั้นแล้วแน่นอนก็คือโคราชโอ้ไต่มาถึงเลขตัวเดียวเลยนะมีอันดับ9เลยนะฮะขอนแก่น10เทโร11นะราชบุรี12นะครับราชบุรีก็รอดพ้นการตกชั้นไปโดยปริยายนะครับ ประจวบนะครับ กับสมุทรปราการนะครับลุ้นกันอยู่2ทีม ง่ายๆก็คือถ้าประจวบชนะ ทุกอย่างจบนะครับประจวบเจอเมืองทองนะ ถ้าประจวบชนะทุกอย่างจบสมุทรปราการไม่ได้ลุ้น แต่ถ้าสมมุติว่าประจวบ ดัน แพ้เมืองทองนะครับแล้วสมุทรปราการ ไปชนะเชียงรายนะครับ ดูดีๆนะดูดีนะ ถ้าสมุทรปราการชนะเชียงรายแล้วประจวบแพ้เมืองทองแต้มจะมาเท่ากันที่31นะครับลูกได้เสียเนี่ยสมุทรปราการจะดีกว่าสมุทรปราการจะกลายเป็นทีมที่รอดพ้นจากการตกชั้น ส่วนประจวบจะตกแทนนะครับทีนี้เนี่ยสุพรรณตกแน่ๆแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ว่า จะตก กับใครนะครับเพราะว่านัดสุดท้ายของสุพรรณเนี่ยเจอบุรีรัมย์นะครับก็ รอดยากเหมือนกัน <laughs> สำหรับ สุพรรณบุรีนะคือไม่ใช่รอดยากหรอกนัดสุดท้ายรอดไม่รอดแล้วนะแต่ก็ ลุ้นลำบากแล้วกันอ่ะโปรแกรมนะครับเดี๋ยวผมบอกให้แล้วกันวันสุดท้ายเนี่ยวันที่4วันพุธนี้นะครับเมืองทองเจอประจวบนะครับราชบุรีเจอขอนแก่นยูโคราชเจอหนองบัวพิษนะครับเทโรเจอท่าเรือ สุพรรณบุรีเจอบุรีรัมย์นะสมุทรปราการเจอเชียงราย BG เจอชลบุรีแล้วก็ทรูแบงคอกเจอเชียงใหม่นะครับลุ้นแค่ตอนนี้ก็คือที่4จะเป็นใครกับ ทีมที่ตกชั้นทีมสุดท้ายจะเป็นใครนะครับ นี่คือสำหรับ ไทยลีก1ในก่อนนัดสุดท้ายนะครับนัดสุดท้ายวันพุธนี้